สวัสดีค่ะ ดิฉันชื่อนางสาวมุกตาภาวงศ์จันมาม6/8เลขที่31ค่ะ
สวัสดีค่ะ ดิฉันนางสาวจิรประภาปวงรังสี ชั้นม.6/8 เลขที่ 33 ค่ะ ความขัดแย้งระหว่างอิสราเอลและปาเลสไตน์นะคะ ถือเป็นหนึ่งในปัญหาระหว่างประเทศที่ยืดเยื้อและซับซ้อนที่สุดในประวัติศาสตร์โลกสมัยใหม่ค่ะ ความขัดแย้งนี้เกี่ยวข้องกับการแย่งชิงดินแดน การต่อสู้เพื่อสิทธิของประชาชน และความแตกต่างทางศาสนาและวัฒนธรรมค่ะ ซึ่งมีจุดเริ่มต้นมาตั้งแต่ช่วงศตวรรษที่ 20 และดำเนินต่อมาจนถึงปัจจุบันค่ะ แม้จะมีความพยายามในการเจรจาสันติภาพหลายครั้ง แต่ความขัดแย้งนี้กลับทวีความรุนแรงมากขึ้นค่ะ ส่งผลกระทบทั้งต่อประชาชนในพื้นที่ และความมั่นคงของภูมิภาคโดยรวมค่ะ
ปัญหาปาเลสไตน์มีผลทำให้เกิดสงครามยิวอาหรับ เป็นสงครามความขัดแย้งศาสนาและเชื้อชาติระหว่างอาหรับ ก็คือศาสนาอิสลาม แล้วก็ยิวคือศาสนายูดาห์ค่ะ สงครามยิวอาหรับในครั้งที่หนึ่งนะคะ เกิดขึ้นเมื่อคศ 1948 ยิวโดยเดวิด เบนกุเรียน ก่อตั้งประเทศอิสราเอล กลุ่มอาหรับต่อต้านและโจมตียิวซึ่งมีกำลังน้อยกว่า แต่ยิวต่อสู้จนชนะได้ทะเลทรายเนเกฟ จนชาวปาเลสไตน์ต้องลี้ภัยไปสู่ฉนวนกาซา สงครามยิวอาหรับครั้งที่สองเกิดเมื่อคศ 1956 เป็นวิกฤตการณ์คลองสุเอซสงคราม 5 วัน อียิปต์โดยประธานาธิบดีกาเมล อับเดล นัสเซอร์ ประกาศปิดคลองสุเอซซึ่งเป็นคลองนานาชาติ ใช้ร่วมกันหลายประเทศ อิสราเอลไม่พอใจ เลยโจมตีอียิปต์ ยึดฉนวนกาซา และคาบสมุทรซีนาย UN จึงเข้าเจรจาเพื่อป้องกันความเสียหายของคลองสุเอซและขอให้ทั้งคู่ถอนทหารออกไป
สงครามยิวอาหรับครั้งที่ 3 นะคะ หรือสงคราม 6 วัน อียิปต์ปิดอ่าวอากาบา ห้ามไม่ให้เรือสินค้าของอิสราเอลผ่านค่ะ สร้างความเสียหายให้กับเศรษฐกิจอิสราเอล อียิปต์ร้องให้กองกำลังสหประชาชาติถอนกำลังออกจากฉนวนกาซา และพรมแดนระหว่างอียิปต์กับอิสราเอลค่ะ เมื่อกองกำลังสหประชาชาติถอนตัว กองทัพอียิปต์เคลื่อนพลเข้ามาแทนที่ ยึดฉนวนกาซา ซีเรียบุกอิสราเอล สงครามจึงเกิดขึ้นในวันที่ 5 มิถุนายนค่ะ อิสราเอลยึดดินแดนอาหรับได้มากมายค่ะ เช่น ฉนวนกาซา คาบสมุทรไซนาย ฝั่งตะวันตกของแม่น้ำจอร์แดน หรือเขตเวสต์แบงก์ทั้งหมด และยึดเยรูซาเล็มกลับมาได้ค่ะ อีกทั้งยังยึดที่ราบสูงโกลานของซีเรียได้อีกด้วย ทำให้ดินแดนของอิสราเอลขยายออกไปถึง 4 เท่า นับเป็นความสูญเสียที่มากที่สุดของชาติอาหรับค่ะ
สงครามยิวอาหรับครั้งที่สี่ หรือเรียกว่าสงครามยอมคิปปูร์ อาหรับโจมตีในวันยอมคิปปูร์ เทศกาลวันหยุดที่พระเจ้าประทานพรให้ชาวยิว ในวันชำระบาป สหรัฐช่วยยิว โซเวียตช่วยอาหรับ ใช้น้ำมันเป็นอาวุธลดการผลิตและส่งออก เกิดวิกฤตการณ์น้ำมันไปทั่วโลก การปะทะกันเป็นไปอย่างรุนแรงจนจะกลายเป็นสงครามนิวเคลียร์ค่ะ และนี่ก็คือโมเช ดายัน ยอดวีรบุรุษตาเดียว ผู้อยู่เบื้องหลังชัยชนะสงคราม 6 วัน และต่อมาในปี 1982 อิสราเอลบุกเลบานอนยึดกรุงเบรุต ขับไล่ปาเลสไตน์ออกจากเลบานอน สหประชาชาติจึงส่งทหารเข้าระงับเหตุการณ์ ทั้งสองฝ่ายจึงลงนามยุติยิง
Palestinian Liberation Organization หรือกลุ่ม PLO ซึ่งมีนายยัสเซอร์ อาราฟัตเป็นหัวหน้ากลุ่ม เป็นการรวมตัวของชนที่มีเชื้อชาติ ศาสนา และมีประเพณีเดียวกันค่ะ เพื่อปลดปล่อยดินแดนปาเลสไตน์จากการยึดครองของประเทศอิสราเอล ถูกรวมเข้าด้วยกันโดยไม่สมัครใจค่ะ แต่เกิดจากผลของสงครามและข้อตกลงระหว่างประเทศมหาอำนาจ ประกอบด้วยกลุ่มองค์กรเล็กๆหลายกลุ่มค่ะ กลุ่มฟาตะในปาเลสไตน์นะคะ มีเป้าหมายเพื่อที่จะปลดปล่อยดินแดนปาเลสไตน์จากการยึดครองของชาวยิวค่ะ ยัสเซอร์ อาราฟัตเป็นอดีตแกนนำของกลุ่มฟาตะค่ะ และยังมีกลุ่มฮามาสนะคะ เป็นรัฐบาลใหม่ของปาเลสไตน์ ซึ่งถูกอิสราเอลมองว่าเป็นหัวรุนแรงค่ะ ประเทศอิสราเอล กลุ่มฟาตะและกลุ่มฮามาส มักมีการใช้ความรุนแรงต่อกันอยู่เสมอค่ะ
และนี่ก็เป็นเรื่องราวทั้งหมดของปัญหาปาเลสไตน์ หวังว่าทุกคนจะได้รับความรู้ไม่มากก็น้อย ขอบคุณค่ะ